หากคุณกำลังหาร้านขายเกมที่มีคุณภาพ ที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรืออื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถจับจองแตะกันได้ง่ายๆที่ Buy Game Steam
เอ้ยเปิดเพลงอ่ะ บิวอารมณ์ อืม อืมอืมเปิดเพลง yeah ใช้ได้เลย ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค โอเค กูเปิดแฟบทำไม เปิดขึ้นนะก็สวัสดีกันด้วยวันนี้เรามาอยู่รายการจีเมอร์มีผมแกจีวันนี้ก็มาเปิดแนวครับคลิปสอนทำ intro คลิปแรกเลยนะครับ ด้วยโปรแกรม Sony Vegas นะครับ <laughs> ก็เออ กูมาทำไมไม่รู้ โอเคนะครับ ก็เปิดแนวครับ ก็มาผมจะสอนทำ intro นะ ขั้นแรกเราต้องมีพื้นหลังครับ หรือว่า background เดี๋ยวจะให้ลิงก์โหลดไปนะครับนี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แค่กูถ่ายใหม่ นับหนึ่งใหม่ นี่ก็ ก็เลือกเลือกกันได้ตามใจชอบนี่โหลดมาแล้วก็จะได้เป็นไฟล์นี้ก็แตกไฟล์แล้ว กูเตรียมมาไว้แล้วนะ กูวางแผนไว้ก่อนถ่าย <laughs> เยี่ยมไปเลย เออลบออก บางไฟล์ที่มันเขียนว่า W M O V นี่เราแนะนำนะครับ ลง Quick Quick Time ไว้ด้วยก็ดีนะ จะได้ใช้ได้ โอเคครับ ก็ผมมีเอามาแค่นี้นิดเดียว โอเค ก็เริ่มทำกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ขั้นแรกเปิดโปรแกรม Sony Vegas ขึ้นมา ไปที่ Property เอ้ย ไม่ใช่ อะไรสักอย่างมาตั้งค่าตามนี้เลยนะ ข้างล่างเลยนะ ฟึบขึ้นมาแล้วนี่นะ โอเค เยี่ยมไปเลยนะครับ เอิ่มพอตั้งค่าเสร็จก็ import ไฟล์เข้ามานะ ไม่ถ้าไม่ถนัด import ก็ลากเข้ามาก็ได้ แบบนี้ แหลกแหลกคอมกาก คอมกาก เยี่ยมไปเลย คอมกูกากเออค้างครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมไปเลยนะคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะ คอมกูกากเอามาแล้ว มันแบบเลขกดเร็วอย่างเงี้ย แล้วก็กด Open ก็จะได้แล้วนะ แหลก โอ้โห คอมกาก กากมากครับ โอ้โห คอมกากเดี๋ยวปิดแฟบไป โอเค โอเคนะ พอได้มางี้ ก็เริ่มทำกันนะ คลิกขั้นแรกคลิกขวาที่ตรงช่องว่างข้างล่างนี้นะ ตรงที่เมาส์ชี้ กูชี้นะครับ แล้วก็กดอะไรเนี่ย วิดีโอแท็ก เทคอะไรเนี่ย เพิ่ม เพิ่มมานะครับ สักสองสามช่อง สักสามนะครับ งี้นะครับ อย่างงี้สาม โอเค สามอัน แล้วเราไปที่ media อะไรสักอย่าง ไปที่นี้ อะไรสักอย่างเหมือนกัน เอ้ยใช่เปล่าวะเอ้ยเออนี่ถูกแล้วอันนี้อันนี้นะ text อะไรเนี่ย เลือกตัวนี้นะโชว์หวานไม่ออกโอเคช่างแม่ง แล้วก็เขียนรายการแล้วเข้าไป RPGGamerTv ก็ไม่ต้องเป็นเสียเวลาแล้วอิน ก็กูเลือกอันนี้ไปแล้วเออเออกูกดอะไรเมื่อกี้เออเออ เฮ้ยกดอะไรวะ เมาส์เอาจริงเออเจเออนี่นะเราก็เลือกเทคกูเลือกไว้แล้วนะ เอ่อฟอนต์นะ กูเลือกไว้แล้วไหนวะกูเลือกไว้แล้ว โอเคเดี๋ยวนี้แหละ เออจะ เอ้ยหลากมา <laughs> กดกาวออกไปนะเลือกเอาไว้ตรงกลางนะอย่าไปเอ้ยเอาไว้ล่างสุดเลยนะ แล้วก็มาเลือกอันนี้วิดีโอที่เราจะนี้มันจะเต็มจอใช่ปะให้เรากดตรงนี้ ปั๊บพอกดเลยก็กดที่ Shading Mode อะไรเนี่ยให้เปลี่ยนเป็น ตัวนี้เลยนะตัวนี้นะ เยี่ยมไปเลยนะใช่เปล่าวะ เยี่ยมไปเลยนะมองไม่เห็นเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละตลกตลกนี่ต้องแบบนี้เอ้ยเท่ เท่ชิมิ อือหืออือหือ ครับง่ายๆนะเราเอาไว้สัก สัก สิบห้าวินะอย่างนี้นะ นี้แล้วก็ปรับขึ้นปรับลง fade out fade อะไร เอาอะไรอย่างนี้ เข้าออกเข้าออกอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ฟูโอ้โห เท่ชีวิต แล้วก็เอานี้นะไว้ข้างล่างนะอันนี้แล้วแต่คนจะทำนะเอาไปประยุกต์ทำเอาเองนะกูไม่ นี่นะกูอย่างนี้นะมันอย่างนี้มันก็ไม่สวยใช่ไหมอย่างนี้มันก็ไงไม่รู้มันนอกให้เราเอาไว้ข้างบนนะมันสุดเลยอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ให้เราเลือกตรงนี้นะ อะไรเนี่ยมันอ่านว่าอะไร text motion แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น screen จุ๊บเอ้ยนี่ ปั๊บ อย่างนี้ นี่นี่เจ๋ง อย่างนี้เจ๋งอีคนทำแม่งหล่อ นี่ดูไปด้วย นี่ นี่โอ้โหเท่ เท่ชิมิล่ะ แล้วตัวนี้ตัวนี้ล่ะคืออะไรดู เอ้ยตัวนี้เอามาทำไมวะ เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่าง กูนี่นะคิดเองสดๆเลย <laughs> มั่ว มั่วหมดแล้วคิดเองสดเลย นี่เท่ แบบนี้นะเออดู ป๊อปป๊อปอีเออฮือ แหลกอะ frame rate แม่งกากอะ เจ๋งนะครับก็เราก็ลองเอาไปประยุกต์กันใช้กันดูนะ เล็กน้อย ก็มาสอนเล็กๆจุ๊จุ๊จุบิจุบิจุบินะครับง่ายๆชิมิชิมิเลยนะครับง่ายๆเลยชิวๆนะ นี่นะ โอ้โห เสร็จแล้ว นานเจ๋งนะครับ เพลงก็เลือกใส่กันเอาเองได้นะ ไปหาเอาครับ ก็ง่ายๆ ใส่ลงไปเลย โอเค แค่นี้ก็คลิปก็จบ จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอกัน วิดีโอที่เรา render ออกมานะ มันจะเป็นยังไง ไปดู วิ่งเราไอ้มิงอาจจะโอเค ปิดเพลงไปเลย ไม่มีบิวแล้ว โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ดูกันนะครับ สำหรับคนที่อยากแบบ render ให้มันภาพแบบสวยมาก ให้เราไปกดที่ render as นะครับผม <laughs> แล้วก็เอ่มเลือกเอ่อ Windows Media นะครับ หรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม วี นะ แล้วก็เลือก นี่นะหกเมก เอช ดี สามสิบสอง อะไร เดี๋ยวกดนี้ เลือกไม่ต้องนะนะ กด render มันก็จะตามวิดีโอคลิปที่เมื่อกี้ชดๆนะครับ ชดๆก็ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ See you again เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ อย่าลืมไลค์และกด Subscribe ด้วยนะ บาย